สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชบาแก้วนะครับ เมื่อคืนนี้เล่นดีมากครับ สามารถเอาชนะติมอร์เลสเตไปได้ 4 ประตูต่อ 0 ซึ่งในเกมที่แล้วนะครับติมอร์เลสเตสามารถเสมอนะเสมอกับอิรักมา 0-0 ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่น่าดูครับเมื่อคืนนี้สนุกมาก ทำประตูได้ไป 4 ประตูถือว่าเป็นสกอร์ที่สวยงามนะครับ โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับโค้ชฟูจิโตะอิเคดะนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังเกมการแข่งขันว่า สำหรับเกมแรกนะครับการเก็บชัยชนะถือว่าน่าพอใจ แต่ถ้ามองรูปเกมแล้วเราบุกเขาได้ค่อนข้างเยอะ เราควรจะทำประตูได้มากกว่านี้ สำหรับครึ่งหลังเราพยายามเคลื่อนบอลให้เร็ว พยายามเปลี่ยนตัวลงไปเพื่อเปลี่ยนแปลงเกมบางอย่าง คนที่ลงไปก็ได้มีส่วนสำหรับสวรักษ์เกมนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี เกมต่อไปกับอิรักก็มีความคิดว่าจะมีความแข็งแกร่งนะครับ จะกลับมาเตรียมตัวแล้วทำความพร้อมให้มากที่สุด ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่มาดูเราที่สนามและติดตามผ่านช่องทางการถ่ายทอดสด เกมต่อไปนะครับจะพยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้ อยากฝากทุกคนให้ช่วยกันเชียร์พวกเราด้วยครับ ใครที่ติดตามนะครับทางบ้านก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ ก็นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของฟูจิโตะอิเคดะนะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับของชบาแก้ว ในแมตช์ต่อไปนะครับ ทีมชบาแก้วไทยจะพบกับทีมชาติอิรักในวันที่ 29 มิถุนายนเวลา 19:30 น.นะครับณสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี และแมตช์ที่ 3 นะครับ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับมองโกเลียนะครับวันที่ 2 กรกฎาคม 19:30 น.สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี และแมตช์ที่ 4 นะครับ ไทยเราจะลงสนามพบกับเนี่ยแข็งที่สุดแล้วครับอินเดีย นะครับในวันที่ 5 กรกฎาคมเวลา 19:30 น.ณสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับถ่ายทอดสดทุกคู่นะครับผ่านทาง YouTube ช้างศึก แล้วก็ Facebook ไทยวูแมนฟุตบอลนะครับ มีข่าวดีนะครับข่าวดีสำหรับ นะครับนักฟุตซอลไทยนะครับที่ไปค้าแข้งอยู่ในลีกชั้นสูงก็คือลีกสเปนนะครับก็คือเจ้าเหม็ดนะครับมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับ ดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ ครั้งนี้นะครับได้ลงแข่งขันในนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับฟุตซอลในลีกสูงสุดของประเทศสเปนนะครับในรอบเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศในระบบ Best of Five by Five นะครับคือชนะ 3 ใน 5 นะครับเกมที่ 4 เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2568 นะครับคือเมื่อคืนนี้ครับ เกมระหว่างแชมป์เก่านะครับจิมมี่คาตาเฮนานะครับต้นสังกัดของเจ้าเหม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับ และเป็นอดีตแชมป์ถึง 7 สมัยนะเกมนี้ เจ้าเหม็ดนะครับลงสนามให้ต้นสังกัดในชุดที่ 3 จบเกมนะครับจิมบี้คาตาเฮนาพลิกนรกนะครับ ยิงช่วง 15 วินาทีสุดท้ายอย่างสุดมันครับแซงเอาชนะบาซ่านะครับอย่างสนุกไป3-2 ทำให้นะครับชนะไป3-1 เกมนี้นะครับส่งผลให้จิมบี้คาตาเฮนานะครับต้นสังกัดของเจ้าเหม็ดเนี่ยป้องกันแชมป์ฟุตซอลลีกสเปนสมัยที่ 2 ติดต่อกันครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะนักฟุตซอลไทยเราอย่าง มูฮัมหมัดอุสมานมูซาเนี่ยได้โดดเด่นมากครับในการร่วมทีมกับทีมในลีกสเปนนะ คาตาเฮนาเนี่ยแล้วก็สามารถชนะบาร์เซโลนาไปได้นะครับครองแชมป์ปีนี้ไปอย่างงดงาม เป็นถึงแชมป์7สมัยแล้วนะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะที่คนไทยเรามีความภาคภูมิใจนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทั้งต้นสังกัดทั้งเจ้าเหม็ดด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับขอพูดถึง โอลิมปิกลียงนะครับในลีกเอิงต้นสังกัดของเอราวัณกาดิเยนิดนึงนะครับ ก็อาจจะมีความสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลียงจบในอันดับ 6 ของลีกเอิงในฤดูกาลนี้นะครับในลีกที่มีทั้งหมด 15 ทีมถือว่าเป็นทีมระดับต้นของลีกเอิง แต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับมีข่าวคราวเกี่ยวกับทางสมาคมฟุตบอลแห่งฝรั่งเศสเนี่ยได้ทำการตรวจสอบระบบการเงินของทีมในลีกเอิง ลียงนะครับ มีหนี้สินนะครับทำให้ทางลีกเอิงเนี่ยได้คาดโทษนะ ว่าต้องห้ามนะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ห้ามซื้อตัวนักเตะนะครับเข้าร่วมสังกัด แล้วก็ภายใน นะครับสิ้นสุดฤดูกาลก็คือช่วงเดือนนี้แหละครับมิถุนายนเนี่ยจะต้องส่งนะครับแผนการ ปรับปรุงระบบการเงินภายใน นะครับแต่ก็ผู้ถือหุ้นนะเป็นชาวอเมริกันเนี่ย ก็ได้ พยายามนะครับพยายามที่จะ ขายทรัพย์สินบางส่วนแล้วก็พยายามดึงทุนแต่ก็ไม่ดีพอนะทำให้ทาง สมาคมฟุตบอลฝรั่งเศสเนี่ยได้ตัดสิทธิ์การอยู่ในลีกเอิงลดชั้นไปอยู่ในลีกเดอนะก็คือลีกที่2ทำให้โอลิมปิกลียงเนี่ยต้องร่วงมาอยู่ที่ลีกเดอนะในลีกที่2นะครับแต่นะครับก็มีการยื่นอุทธรณ์นะคิดว่าการยื่นอุทธรณ์คงจะรู้ผลนะครับเขายื่นมา7วันก็คงจะใกล้จะออกมาแล้วครับว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ข่าวนี้นะครับทำให้เกิดความเศร้าเสียใจกับบรรดาแฟนบอล โอลิมปิกลียงเป็นอย่างมากนะครับทั่วยุโรปเพราะว่าโอลิมปิกลียงเนี่ยเป็นทีมเก่าแก่นะเป็นราชสีห์แห่งลีกเอิงนะครับเป็นแชมป์ถึง7สมัย ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะครับอย่างมากเลยที่ บอร์ดบริหารนะครับเจ้าของทีมที่มาถือหุ้นใหญ่เนี่ยก็คือชาวอเมริกันจะต้องจัดการนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรักษาสถานภาพ การยื่นอุทธรณ์ครั้งนี้นะครับถ้าเป็นผลทำให้นะครับ โอลิมปิกลียงเนี่ยสถานะคงฐานะกลับขึ้นมายังลีกเอิงได้อีกนะครับก็จะทำให้ เอราวัณกาดิเย่เนี่ย ก็จะมี โอกาสในการซ้อมนะครับกับทีมชุดใหญ่ต่อไป แล้วก็รอลุ้นว่าจะมีชื่อลงในทีมชุดใหญ่หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้นักเตะอย่างแชคีและหลายๆคนนะครับเขาก็มีการซื้อตัวไปอยู่พรีเมียร์ลีกก็มีฮะก็มีหลายคนที่ย้ายสังกัด แต่ถ้าเกิดการยื่น อุทธรณ์นะครับไม่มีผลทำให้โอลิมปิกลียงหล่นมาอยู่ลีกเดอจริงๆนะครับ โอกาสของเอราวัณกาดิเย่นี่ก็มาเต็มๆครับในการที่ขึ้นมีโอกาสขึ้นไปอยู่ในตัวจริงของโอลิมปิกลียงทันทีนะครับ เพื่อจะไต่กลับมายัง ลีกเอิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่นะครับถ้าเกิดว่า หล่นลงมาในลีกเดอแล้วนะครับ ถ้าเอราวัณไม่ได้ขึ้นตัวจริงเนี่ยเอราวัณประมาณต้นปีหน้านะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะย้ายทีมนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะหาต้นสังกัดใหม่เพื่อจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ เพราะว่าสัญญาของเอราวัณเหลือกับโอลิมปิกลียงอยู่1 ปี เรื่องนี้นะครับผมคิดว่านะการลงมาลีกเดอเนี่ย ก็เป็นผลดีนะกับเอราวัณเพราะว่าลีกเดอไม่ใช่ลีกอ่อนนะถ้าเป็นลีกฝรั่งเศสลีกที่2เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพบกับทีมแกร่งๆนะครับ หลายทีมนะครับ อย่างตอนนี้นะครับทีมสโมสรแรงเนี่ยก็หล่นลงมาพร้อมกันครับ โดยในแรงเนี่ยลงมาลีกเดอเหมือนกันเนี่ยได้จบอันดับที่ 16 ของฤดูกาลนี้ ก็มีนักเตะอย่างเคโตะนากามูระนะครับศูนย์หน้าทีมชาติญี่ปุ่น แล้วก็จุนยะอิโตะนะครับนักเตะตัวสำคัญเลยนะครับ ตัวแคนของทีมชาติญี่ปุ่นเลย ก็ลงมาลีกเดอเหมือนกัน นะครับ ถ้าเอราวัณขึ้นตัวจริงก็จะได้ปะทะกับจุนยะอิโตะ ปะทะกับนากามูระนี่แหละครับ ถือว่าเราก็รอติดตามข่าวต่อไปนะครับ เพราะยังไงลงมาลีกเดอร์เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะ เหลื่อมๆหรือสูสีกับลีกวันของเจลีกหรือเผลอๆจะสูงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับลีก2ของ ฝรั่งเศสเนี่ยแต่นะครับผลการอุทธรณ์เดี๋ยวเรารอดูอีกนิดนึงนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นข่าวความเคลื่อนไหวนะสำหรับโอลิมปิกลียงใจหายกันทั้งทั่วโลกนะแฟนบอลของโอลิมปิกลียงเนี่ยก็ใจหายกันหมดครับเพราะว่าหลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่ามีการตรวจสอบตั้งหลายสโมสรนะแม้แต่ เปแอสเชนะทีมอันดับหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนกัน หลายๆทีมในลีกเอิงก็โดนปัญหานี้มีการตรวจสอบเหมือนกัน แต่ว่าหวยมาออกที่ลียงครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะถือว่าเป็นการตกชั้นในระดับในลักษณะเทคนิคไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับทีมหรือฝีเท้านะครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับยังไงเสียนะครับทีมชาติไทยเราจะต้องปรับเปลี่ยนนะในการที่จะรีบกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่ออย่างแรกนะเพื่อที่จะให้ไม่ ตกรอบชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย นะครับทำให้เราได้มีโอกาสนะครับได้มีทัวร์นาเมนต์ major แข่งกันต่อไป แล้วก็จะได้มีพลังในการลุ้นไปฟุตบอลโลก แล้วก็การทำทีมที่ผมบอกว่าเป็นทีมโปรเนี่ยเป็น ในข้อหนึ่งนะของ Japan Way เนี่ยยังไงผมก็ต้องยืนหยัดณจุดที่มันถูกต้องนี้แหละครับถ้าเกิดเรายังทำเหมือนเดิมเนี่ยเรามีโอกาสตกรอบมีหนำซ้ำเราจะหมดลุ้นไปฟุตบอลโลก และมันจะทำให้กระแสบอลไทยเนี่ยมันจะหล่นลงไปแล้ว ranking ฟีฟ่าไม่ต้องห่วงครับร่วงแน่ครับ ไม่มีปาฏิหาริย์ช่วยครับเพราะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะรอบข้างอินโดมาเลแล้วก็เวียดนามเนี่ยเขาทำทีมที่แข็งแกร่งเป็นทีมโปรกันหมดแล้ว นะครับถ้าเรายังเน้นพัฒนาและไม่ยอมทำทีมโปรทีมที่มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยใช้นักเตะจากยุโรปมาช่วยเนี่ย ผมคิดว่าเนี่ยจะเกิด สิ่งที่ทำให้ฟุตบอลไทยเราย่ำแย่ลงไป และมันจะกระทบกับสมาคมด้วย จุดนี้เรารอดูกันต่อไปครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวนะในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า นะครับ ก็เป็นห่วงเหลือเกินครับทำให้ผมต้องพูดหลายคลิปก็ต้องกราบขออภัยด้วย และนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราติดตามข่าวคราวนะครับของ การทำทีมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งจะมีการแข่งขันในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์คิงคัพเนี่ยสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เอราวัณกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมบีแพทริกกุสตาฟสันโปเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแทชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เอรา ราวัณกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบประทาลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร